มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลิซ่าลงคลิป คั้นน้ำเลม่อน แฟนๆคุ้นๆด้านหลังมาก ลิซ่าลลิสาได้มาในลุคสุดชิลสวมเสื้อครอปแขนยาวคู่กับกระโปรงนะคะ ซึ่งไปเก็บเลมอนที่สวนหลังบ้านเพื่อนำมาทำน้ำผลไม้ พร้อมด้วยแคปชั่นบอกว่าเลมอน หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งลิซ่ายังเผยให้เห็นทุกขั้นตอนตั้งแต่การเลือกเลมอนนำมาล้างน้ำให้สะอาด ฝานแบ่งครึ่ง และคั้นออกมาเป็นน้ำดื่มให้เห็นกันสดๆเลยค่ะ แต่งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับโฟกัสที่ฉากด้านหลังคุ้นๆ เหมือนกับบ้านของลิซ่าที่เคยมีข่าวว่าลิซ่าซื้อไว้ที่ แอล เอ โดยบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในย่านเบเวอร์ลี่ฮิลล์ แอล เอ และเพิ่งจะรีโนเวทไปเมื่อช่วงปลายปีก่อน จากนั้นลิซ่าก็ได้ซื้อมาเมื่อช่วงกลางปีนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท โดยเฉพาะครัวที่ด้านหลังติดกับเขา เห็นภาพแล้วใช่จริงๆด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ